สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 4 นะครับผม สำหรับแนวทางนะผมมา 31 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 37 ตัวกันนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 14 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ตัวเดิมนะครับผม 1 กับ 4 1 มี 1 2 1 5 1 6 1 7 และก็ 18 สำหรับ 4 4 2 4 3 4 5 4 6 และก็ 47 สำหรับตัวกันนะครับผมเป็น 05 สำหรับเบิ้ลมี 11 44 55 77 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 315 917 642 และก็ 143 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ